สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดู ต้นกล้านะครับผักกาด กวางตุ้งนะครับที่เราได้ทำการเพาะไปนะครับตอนนี้ก็20วันแล้วนะครับ นานนะฮะพอสมควรนะก็ได้เวลานะที่ผมจะย้ายลงไปปลูกนะครับ เขาแน่นมากแล้วนะครับตอนนี้นะฮะที่ผมได้ทำคลิปนะครับผ่านไปนะครับคุณผู้ชมก็ อาจจะจำกันได้นะครับ แล้วก็มีกระถางหนึ่งนะที่ผม ผักสลัดกรีนคอสนะฮะอันนี้ไม่งอกเลยนะครับ <laughs> ไม่งอกสักเมล็ดเลยนะคุณผู้ชมดูผมก็เลยเอา เม็ดผักกาดของเรานะหยอดลงไปนะครับจะได้แบบนี้ นะครับ สาเหตุที่ไม่งอกก็คือนะครับ เม็ด ผักสลัด นานเกินไปนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เก็บไว้นะฮะในตู้เย็นก็คือเราแกะซองออกมาแล้วก็เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะครับก็ทำให้เขาเสื่อมคุณภาพนะครับอัตราการงอกก็ ใช้ไม่ได้เลยนะครับก็ไม่งอกนะครับเหลือแต่ผัก กาดกวางตุ้งของเรานะครับ ที่ ยังงอกดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ มาย้ายนะครับลงในกระถางนะครับกับวิธีการปลูกนะครับ ว่าผมจะใช้วิธีการปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ชมกันนะครับ ครับผมก็ตอนนี้นะเรามาถึงแล้วนะครับก็คือกระถางที่เราเตรียมจะเป็นกระถาง10นิ้วนะครับ ผมจะใช้เป็นกระถาง10นิ้วนะครับที่เจาะรูแล้วก็ ใช้ลวดแขวนแบบนี้นะครับเตรียม ไว้นะครับ นี่นะครับอาจจะหญ้ารกนิดนึงนะครับยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ดู เนี่ยส่วนผสมของผมนะฮะก็จะมีใช้ดินนะครับดินขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบดิบ จะมี ปุ๋ยคอกด้วยนะครับผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือดิน1ส่วนนะครับปุ๋ยคอกครึ่งส่วนขุยมะพร้าวครึ่งส่วนแล้วก็แกลบดิบครึ่งส่วนนะครับ นี่คุณผู้ชมก็จะได้แบบนี้เตรียมไว้นะครับ แล้วผมก็รดน้ำไปด้วยนะครับ นี่ เตรียมไว้แบบนี้เลย นี่ก็มีฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 12 กระถางนะครับ ที่เราแขวนนะฮะเตรียมไว้ เพื่อที่เราจะปลูก กวางตุ้งนะครับ นี่ ตอนนี้ต้นของเขา รู้สึกว่า จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ต้นโตนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับในการย้ายปลูกก็จะมีผมจะใช้เป็น ช้อนนะครับ แล้วก็ เป็นไม้นะครับ เอาไว้จิ้มนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะมีบัวนะครับ ไว้รดน้ำด้วย นะครับ น้ำก็คือวิธีการนะครับเราจะไม่ถอนขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะจะทำให้ รากของเขานะครับ อาจจะขาดได้นะครับคุณผู้ชม เราจะใช้ ช้อนนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ใช้ช้อนแล้วค่อยๆ งัดเขาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมหาช่องว่างก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ งัดขึ้นมา นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชมดู นี่ครับ เราจะได้เป็น ดินนะครับขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะใช้วิธีการ ก็คือใช้อะไรก็ได้นะครับ งัดขึ้นมานะครับ นี่คุณผู้ชมก็จะได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็จะ มาที่กระถาง อย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ไม้นะครับ ผมจะใช้ไม้นะครับ คุณผู้ชม อาจจะสะดวกใช้เป็น อะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถ ทำให้มันเป็น หลุมแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็มาแบบนี้เลยนะครับ ลงไปเลย นี่นะครับ กดให้ แน่นนิดนึงนะครับ นี่ครับ กระถางหนึ่งเราจะใส่กี่ต้นนะครับ กระถางหนึ่งผมจะใส่ทั้งหมด 3 ต้นนะครับ คุณผู้ชม ใส่ไปเลยครับ 3 ต้น ครับผมถ้าเราใส่นะ 3 ต้นมันจะดูแบบ แน่นกระถางดีนะผมว่า นะครับ เราจะใส่ สัก2ต้นก็ได้ หรือจะใส่ ถ้าใส่ผมเคยใส่แล้วนะครับ ใส่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นเขาก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันดูไม่ค่อยแน่นนะฮะผมจะ กระถางผมจะใส่ไปเลยนะครับ สัก3ต้นไปเลย ให้เขาดูแบบ แน่นๆกระถางหน่อยนะครับ คุณผู้ชมดูรากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ กระถางละ3ต้นไปเลยนะครับ นี่นะครับ ขุดหลุมไว้เลย นี่ครับประมาณนี้ พวกตระกูลนะครับ ผักกาดนี้เขาจะชอบ หน้าหนาวมากเลยนะครับ ก็คืออากาศหนาวๆเย็นๆนะเขาจะ โตไวมากนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ใส่3ต้นไปเลย ถ้าคุณผู้ชมเวลาเอาลงแบบนี้อย่าไป คุณผู้ชมอย่าไปกดต้นมันลงนะครับ ต้นเขาเปราะมากเลย นะเดี๋ยวผมจะเด็ดใบพวกนี้ออกด้วย นี่ จะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ กระถางละ3ต้นไปเลยนะครับ หลังจากคุณผู้ชมนะครับย้ายแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถรดน้ำได้เลยนะครับ นี่รดน้ำได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ หลังจากนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำมาก็คือ คุณผู้ชมต้องหาไม้ลูกชิ้นนะครับ หรือเศษไม้อะไรก็ได้นะครับ มายึดให้เขาตั้งตรงแบบนี้ ถ้าเราไม่ยึดนะครับ ต้นของเขาจะล้มลงนะครับ แล้วก็ไม่สวยนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมหาไม้ลูกชิ้น หรือไม้อะไรก็ได้มาเสียบ นะครับ ยึดเขาไว้นะครับ ทั้ง3ต้นเลยนะครับ แล้วเขาก็จะตั้งตรงสวยนะฮะแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ให้เขาโดนแดดแบบนี้นะครับ อีกไม่นานคุณผู้ชมก็จะมี ผักกวางตุ้งแบบสวยๆนะครับ ไว้โชว์นะฮะแล้วไว้ ประดับบ้านนะครับ ไว้ทำกับข้าวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจากนี้ไปผมจะย้ายทั้งหมดทุกกระถางนะครับ อันนี้ก็มา แนะนำวิธีนะครับในการปลูก ผักกวางตุ้งนะครับ อาจจะไม่ใช้วิธีการแขวนแบบผม หรือจะตั้งพื้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่ผมทำก็คือ ผมป้องกันพวกมดแล้วก็แมลงต่างๆนะครับ คอยสังเกตแล้วก็หมั่นรดน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่าให้เขาขาดน้ำนะ ฮะอากาศหนาวเย็นนะครับ ต้นเขาจะสวยมากนะครับคุณผู้ชม ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเหลือกระถางนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ด้วยนะครับแล้วก็ย้ายไป ให้ทั่วเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรติชมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ